สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า นี่เฟิร์นอยู่ป่าเฮ่วบ้านฝั่งหมิ่นนะเจ้า นี่หนทางมาตะกี้นี่ ทางเริ่มฮกเนาะ เข้าหน้าหนาวแล้ว เนี่ยเจ้า สุมาเด้อ บ่ได้มาลบหลู่ดูหมิ่นอะหยัง มาเยี่ยมมายาม สุมาเด้อ เนี่ยเจ้า ก็จะเห็นโกศเนาะ จะเป็นที่ๆ อยู่ นี่จะเป็นฝั่งทางนี้นะเจ้า ก็เฟิร์นมาอัปเดตเนาะ ทุกทีเฟิร์นจะถ่ายจากปุ้นมา นี่จะถ่ายจากนี่ไปนะเจ้า เนื้อที่ก็เยอะอยู่นะเจ้า เป็น 20 ไร่พุ้นนะนี่ เนื้อที่ตรงนี้นะ นี่ก็ไปจนสุดปุ้นนะ ปุ้น ปุ้นนะเจ้า ปุ้นฮิมปุ้น โละไปปุ้นนะเจ้า ปุ้น ปุ้น รอบข้างก็จะเป็นนานะเจ้า เนี่ย นี่ก็จะเป็นป่าเฮ่วเนาะ ป่าเฮ่วบ้านฝั่งหมิ่นนะเจ้า กลับมาถึงตะกี้ก็ถ่ายเลย พอดีมาธุระเลย นี่ก็จะเป็นหนทางไปนาเขานะเจ้านี่ เนี่ย จะเป็นหนทาง นี่จะเป็นหนทางไปนาเขาปุ้นนะเจ้า เจอแสงแดดหน้อยหนึ่งเนาะ เจ้า นี่ก็จะเป็นป่าเฮ่วบ้านฝั่งหมิ่น ฮกน้อยหนึ่งละ นี่ก็จะเป็นตังหลังนะเจ้า เนี่ย ทางนี้ก็จะเป็นไปสุดปุ้นก็จะเป็นนาเขานะเจ้า นะ เขตบริเวณนะ เป็นบริเวณของป่าเฮ่วทั้งนั้นเลยนะเจ้าเนี่ย ไปจนสุดปุ้นนะเจ้า มันก็จะออกทางป่าเฮ่วพอดี ทางปลายนาเขาปุ้นนะเจ้า ไปจนสุดปุ้นนะเจ้า ทางในปุ้นก็จะมีโกศนะเจ้า โอ้ ยุงนักขนาด ปุ้นนี่ก็สุดปุ้น นี่ก็ปุ้นเนาะปุ้น ไก๋นะเจ้า ที่บ่ต่ำกว่า 20 ไร่ เฉพาะป่าเฮ่วนี่นะ โอ้ ยุงนัก ตางในเปิ้นก็จะเป๋นโกศนะเจ้า จะเป๋นตางหลัง นี่จะเป๋นตางหน้านะเจ้า โอ้ หญ้าหนามทั้งนั้น เจ้า อันนี้ก็จะเป๋นตางหน้าเนาะ นี่ก็จะเป๋นเตาของฟ้อนเก่านะเจ้า เนี่ย อันนี้จะเป๋นเมรุ เป๋นโกศเขาอยู่หั้นตึงนั้นเลย เนี่ยเจ้า โกศก็จะอยู่นี่เนาะ เนี่ยเจ้า ยุงนักขนาดเลยนะเจ้า ไปจ๋นสุดปุ้นนะเจ้า ปุ้น ลึกเข้าไปในปุ้น คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้นะเจ้า ขอบคุณตี้รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า